ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องล้างแค้นบทที่10ตอนจินซือของสกุลซง เจิงชิงฮั่นเบือนสายตาออกจากร่างเซินอีเหนียงยกถ้วยชาขึ้นจิบช้าๆพิจารณาสตรีที่แต่งกายงดงามหรูหรา10 กว่าคนคิดดูแล้วน่าจะเป็นอนุภรรยาและบุตรสาวจากอนุภรรยาของเจิ้งโป๋สุยและเจิ้งเซิงทั้งหมดได้ยินจินซิ่วกล่าวว่าทรงซื่อไม่อาจให้กำเนิดบุตรได้จึงไร้ซึ่งบุตรชายและบุตรสาวภรรยาเอกที่ไม่มีทายาทผู้หนึ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอนุภรรยาที่งดงามเยาว์วัยกว่าตนทั้งยังให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวคนนอกเพียงคาดเดาก็ล่วงรู้ได้ว่านางอยู่ในฐานะกระอักกระอ่วนไม่น้อยแต่วันนี้ที่ได้เห็นทรงซื่อมีวิธีควบคุมข่มอนุภรรยาให้อยู่หมัดอย่างแยบยลเพียงแค่นางกวาดสายตามองเหล่าอนุภรรยาอีกฝ่ายก็ตัวสั่นเทิ้มด้วยความหวาดผวาบ่งบอกได้ว่าความสามารถของซ่งซือเป็นหนึ่งไม่มีใครเทียบได้จริงๆ ซ่งซือมีท่าทางสนิทสนมยิ่งได้ยินว่าสมองของเจ้าหายดีข้าขอดีใจแทนเจ้าด้วยแต่รักษาโรคต้องรักษาให้หายขาด วันหลังข้าจะหาหมอชื่อดังมาจับตรวจชีพจรดูอาการให้เจ้าจึงค่อยวางใจได้เจิงชิงฮั่นไม่ปฏิเสธความหวังดีลำบากท่านป้าแล้วทรงซือก้มหน้าจัดแจงลูกประคำในมือมารดาเจ้ากับข้าล้วนเป็นคนมีชะตาอาภัพเหมือนกันมารดาของเจ้าด่วนจากเร็วนักตัวข้าเองก็ไร้ซึ่งทายาทวันหน้าหากมีเวลาว่างก็มาอยู่เป็นเพื่อนข้าบ่อยๆเจิงชิงฮันกล่าวรับคำหนึ่งเจ้าเพิ่งหายดีได้ไม่นานก็อย่าได้แต่ตั้งแง่กับพวกอีเหนียงในจวนมากนักพวกนางเป็นแค่อนุภรรยาเท่านั้นเจ้าเป็นบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอกอาศัยชาติกำเนิดของเจ้าก็มีอำนาจกว่าพวกนางเป็นไหนๆไม่จำเป็นต้องรีบร้อนตั้งกฎเกณฑ์ว่างๆก็รู้จักไปเยี่ยมเยียนเจียงซื่อบ้างซึ่งนางก็นับว่าเป็นมารดาของเจ้ารอให้นางกำเนิดบุตรชายเจ้าก็คอยให้ความช่วยเหลือนางย่อมซาบซึ้งถึงความดีของเจ้าแน่เจิงสิงฮั่นลอบตื่นตระหนกในใจคิดไม่ถึงว่าซ่งซื่อจะมองเรื่องราวได้กระจ่างเช่นนี้ไม้ต้นเดียวยากเป็นป่าไม้เส้นเดียวยากเป็นได้ต่อให้มีความสามารถเพียงใด นางตัวคนเดียวก็ยากจะควบคุมสถานการณ์ได้ หากต้องการยืนให้มั่นในเรือนหลังของจวนอัครเสนาบดี ก็ต้องมีคนคอยสนับสนุน จึงจะทำการสำเร็จ เจียงซื่อจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของนาง คำพูดของซ่งซื่อเปิดเผยความคิดความอ่าน ตรงกับสิ่งที่เจิ้งชิงฮั่นคิดวางแผนอยู่พอดี สายตาของนางที่มองซ่งซื่อค่อยๆเปลี่ยนเป็นลึกล้ำซ่งซื่อเห็นนางไม่พูดอะไร ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คำพูดเหล่านี้เดิมทีไม่ควรออกจากปากข้า เพียงแต่เห็นว่ายามเจอปัญหา เจ้ายังต้องพึ่งพาสาวใช้ ราวกับไม่มีความทรงจำเรื่องในอดีตแม้แต่น้อย เกรงว่าเจ้าจะเสียเปรียบในวันข้างหน้า จึงช่วยชี้แนะให้เล็กน้อย ล้วนเป็นความปรารถนาดีจากใจจริง เจิงฉิงฮั่นดึงสติกลับมา คิดถึงก่อนหน้า ที่ตนเองส่งสายตาให้จินซิวหันไปยิ้มให้เซินอีเหนียง ล้วนอยู่ในสายตาของซ่งซื่อทั้งสิ้น นางจึงเอ่ยขยายความเช่นนี้ เจิงชิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะลอบถอนหายใจในความสามารถของซ่งซื่อที่เห็นเพียงเล็กน้อย แต่กลับเข้าใจทะลุปรุโปร่ง จึงรีบตอบกลับ มารดาของข้าด่วนจากไปเร็วนัก ข้างกายก็ขาดผู้อาวุโสมากคุณธรรม และประสบการณ์คอยชี้แนะ คำพูดของท่านป้าในวันนี้ ชิงฮั่นจะจดจำไว้ รู้สึกซาบซึ้งใจ แทบหลั่งน้ำตา ไม่เพียงซาบซึ้ง ยังกล่าวว่าซ่งซื่อเป็นผู้มีคุณธรรม และมากประสบการณ์ ใบหน้าของซ่งซื่อจึงมีความพออกพอใจเพิ่มขึ้น3ส่วน แค่เจ้าไม่โทษที่ข้าวุ่นวายเกินเหตุก็พอ เจิงชิงฮั่นคิดจะกล่าวคำพูด ตามมารยาทอีกสัก 2-3 ประโยค แต่เห็นเจิ้งโป๋สุยเดินนำชายวัยกลางคนกับบุตรหลานทั้งหลายของตระกูลเจิ้งเข้ามาก่อน จึงลุกขึ้นยืนตามซ่งซื่อ เจิ้งโป๋สุย เดินพลางคุยกับชายวัยกลางคนข้างกายไปด้วย เจิ้งชิงฮั่นเห็นว่าใบหน้าของเขาละไม้คล้ายเจิ้งโป๋สุยเจ็ดส่วน ก็คาดเดาได้ว่าต้องเป็นเจิ้งเซิงพี่ชายของเจิ้งโป๋สุย นางจึงยอบกายคารวะ ชิงฮั่นพลาดเลิกดีไป ขอรับโทษจากท่านลุง เจิ้งเซิงมองนางอย่างไม่ใส่ใจ ชั่วครู่พลันคล้ายถูกฟ้าผ่ากระทันหัน เอ่ยตะกุกตะกัก เจ้าคือคนปัญญาอ่อน ประโยคต่อไปไม่ทันได้เอื้อนเอ่ย ก็กัดลิ้นตนเองเงียบเสียงลงเสียก่อนซ่งซื่อเห็นเจิ้งเซิงทำขายหน้า ก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ เป็นหลานสาวที่ไม่ได้พบมานาน ท่านดีใจจนพูดไม่ออกเลยสินะ เมื่อมีคนพาดบันไดให้ เขาย่อมยินดีเดินลง เจิ้งเซิงไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นรีบตอบรับ ใช่ใช่ใช่เคยพบกันเมื่อ10 ปีก่อน คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมีรูปโฉมไม่ธรรมดา งดงามยิ่งกว่าเทพธิดาลงมาจุติ เหนือกว่าดาวเด่นของหอเฟิงหมานหลายร้อยเท่านำบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอกของจวนอัครเสนาบดีไปเปรียบเทียบหญิงคณิกาสมเป็นคนโง่ที่แก่แล้วไม่รู้จักรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองอีก เพื่อให้ความเข้าใจในสายสัมพันธ์เครือญาติของสกุลเจิ้งหลายวันมานี้ เจิ้งชิงฮันล้วงเรื่องราวต่างๆออกมาจากปากจินซิวมากไม่น้อยทันทีที่เห็นเจิ้งเซิงผู้นี้ก็เหมือนกับได้ยินมาไม่ผิด เป็นหัวขี้เลื่อยที่อาศัยแต่ชื่อเสียงเที่ยวหอนางโลมพนันทอยลูกเต๋าไปวันๆเท่านั้นเจิ้งโป๋สุยกระแอมไอสีหน้าเย็นชายิ่งยามตำหนิเจิ้งชิงฮันลุงใหญ่ของเจ้าออกปากชมไม่กี่คำไม่ต้องทำหน้ายิ้มระรื่นลำพองใจมีแค่ใบหน้างดงามแล้วจะทำสิ่งใดได้วันๆมีแต่ทำเรื่องขายหน้ากล่าววาจาไร้มารยาทไม่รู้จักยางอายทำให้บรรพบุรุษสกุลเจิ้งต้องขายหน้าก็เป็นเพียงการชี้ไม้ด่านกเท่านั้นท่านพ่อสั่งสอนได้ถูกต้องแล้วเจิงชิงฮั่นตอบกลับช้าๆเหลือบมองเจิงเซิงแวบหนึ่งท่าทางช่างเหยาะแหยะยืนโกรธอยู่ด้านข้างแต่ไม่กล้าส่งเสียง ถ้าไม่รู้ยังคิดว่าเขาเป็นน้องชายไม่ใช่พี่ชายคนโตของเจิ้งโป๋สุยเจิ้งโป๋สุยมองไปรอบๆสีหน้าของทุกคนจึงตึงเครียดไม่กล้าส่งเสียงมีเพียงเจิ้งจิงฮันกับซ่งซื่อที่มีสีหน้าสุขุมเยือกเย็นเขาถามด้วยน้ำเสียงดุดันชิงฮั่นพลาดฤกษ์ดีในการกราบไหว้พระคือข้อห้ามใหญ่หลวงเหล่าเทพทั้งหลายจะตำหนิลงโทษเอาได้ทั้งยังนำเพศภัยมาให้ผู้กราบไหว้อีกด้วยในเมื่อเจ้ารู้หลักการดีแล้วเหตุใดยังมาช้าอีก ท่านพ่อไหว้พระมา10 กว่าปีย่อมรู้ดีว่าพุทธองค์ มีคำสอนว่าสรรพสัตว์คิดอ่านชั่วดี ไม่มีสิ่งใดที่พุทธองค์มิล่วงรู้ขอเพียงมีศรัทธาต่อให้มีเหตุให้พลาดฤกษ์ยามดีไป พุทธองค์ทรงมีจิตใจกว้างขวางย่อมต้องให้อภัยไม่ตำหนิลงโทษสีหน้าของเจิ้งโป๋สุยพลันเคร่งขึ้นความหมายของเจ้าก็คือข้าจิตใจไม่กว้างขวางหรือเจิ้งชิงฮั่นกลดาในใจเจ้าไหนเลยจะแค่จิตใจไม่กว้างขวางเจ้ามันจิตใจชั่วช้าเลวทรามที่สุดไม่มีทางได้ตายดีต่างหากกระนั้นนางก็เอ่ยโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยนสีไม่มีพิรุธลูกไม่กล้าระหว่างทางพบกองหินขวางทางมิอาจไม่เลี่ยงเส้นทางได้ทำให้พลาดฤกษ์ยามไปเจิ้งโป๋สุยไม่ยอมเลิกราเดินทางมาเส้นทางเดียวกันผู้อื่นมาตรงเวลากันหมดเหตุใดมีเจ้าคนเดียวที่มาช้าขณะเจิ้งชิงฮั่นกำลังจะอธิบายก็ได้ยินเสียงไพเราะสนอโสดดังมาแต่ไกลดังแต่ไกลและใกล้เข้ามา เสียงนั้นละไม้กังสดาลกังวานใส เพียงได้ยินก็สามารถทำให้คนว้าวุ่นใจ ชั่วชีวิตไม่อาจได้ยินเสียงไพเราะที่ปลอดโปร่งสั่นคลอนจิตใจคนเช่นนี้ได้อีก ท่านอัครเสนาบดี ท่านลุง ท่านป้า ระหว่างทางพบกองหินขวางทางมิอาจไม่เปลี่ยนเส้นทางได้ทำให้พลาดฤกษ์ดีไป ขอให้ทุกท่านอภัยให้ด้วย ชายหนุ่มผู้นี้มาถึงได้ก็ประจวบเหมาะ คำพูดของเขารับกับคำถามของเจิ้งโป๋สุยเมื่อครู่พอดี คล้ายกับว่าจงใจช่วยให้เจิ้งชิงฮั่นหลุดพ้นจากการถูกตำหนิ รอยยิ้มของซ่งซือเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนอย่างน่าประหลาด มุมปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม จือเพ่ยมาเช้า มาสายเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ขอแค่มาได้ก็พอ เจตนาปกป้อง ชัดเจนไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จงโป๋สุยเป็นใบ้ในทันที หากก็ไม่อาจติดใจเอาความกับเจิ้งชิงฮั่นต่อ เขามองชายหนุ่ม ได้ยินมาว่าเจ้าได้เลื่อนตำแหน่งจากผู้เรียบเรียงตำรา เป็นผู้ถวายงานอักษรหรือ หมายเหตุค่ะ ผู้ถวายงานอักษรมีหน้าที่เรียบเรียงตำรา ชำระพงศาวดาร ออกข้อปรึกษาราชการให้แก่ฮ่องเต้ค่ะ ในสำนักราชบัณฑิตแล้ว อายุยังน้อย ความสำเร็จกลับทะยานก้าวหน้า เชิดหน้าชูตาให้แก่สกุลซ่งเสียจริง ซ่งซื่อเพย เอ่ยอย่างถ่อมตัว บิดามารดาของข้าด่วนจากด้วยโรคระบาด ท่านลุง ท่านป้า เป็นผู้ที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูข้ามา พวกเขาเห็นข้าดุจบุตรชายแท้ๆ ความสำเร็จทั้งหมดในวันนี้ ล้วนเป็นผู้อาวุโสทั้งสอง ที่คอยชี้แนะ แนวทางให้ อายุน้อยเพียงนี้ ได้เป็นผู้ถวายงานอักษร ถือเป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่ง คนผู้นี้จะต้องเป็นซ่งจือเพย เจิงชิงฮั่นได้ยินเรื่องราวของเขามาบ้าง ตอนอายุเพียง 17 ปี ก็สอบผ่านเป็นจิ้นซือ ที่อายุน้อยที่สุดในเมืองหลวง อายุยังน้อย แต่ประสบความสำเร็จ เช่นนี้ คนส่วนใหญ่มักจะหยิ่งผยองในความสามารถของตน แต่น้ำเสียงของเขากลับราบเรียบ สุขุมหนักแน่น ไม่มีแววหยิ่งยโส กระทั่งเจิงชิงฮั่นยังรู้สึกประหลาดใจ นางเหลือบตาขึ้นมอง ใบหน้าสุขุม กระจ่างใสหนึ่งก็ปรากฏสู่สายตา สองตาของนางเบิกกว้าง ที่แท้ก็เป็นเขา เป็นชายหนุ่มเย็นชา ที่พบหน้าประตูเมืองผู้นั้น นางก้มศีรษะสูดหายใจลึก คล้ายว่ายังได้กลิ่นของสุรานารีแดง ไหนั้นอยู่ แววตาสั่นระริก ไปมาดุจเปลวเทียน เงยหน้าขึ้นมองอีกครั้ง ทรงจือเพย ก็ถูกซ่งซือลากมายืนเบื้องหน้านาง แล้ว ชิงฮั่น นี่คือพี่เพยของเจ้า แม้เจิ้งชิงฮั่นจะเป็นคุณหนูของจวนอัครเสนาบดี แต่ก็ไม่ได้มีฐานะอันใด ส่วนเซิงจือเพยเป็นขุนนาง นางจึงคารวะเอ่ยทักทาย คารวะใต้เท้าทรง ทรงจือเพยมองนางแวบหนึ่ง ดวงตามีแววกังขาที่ยากสังเกตว่าผ่าน กล่าวอย่างเกรงใจ ล้วนเป็นคนกันเองทั้งนั้นใหญ่ต้องมากพิธีด้วย ล้วนเป็นญาติกันเอง จะมาเรียกใต้เท้า ใต้เท้าซ่องอะไรกัน เจ้าเรียกเขาว่าพี่เพย ก็พอ จือเพยแก่กว่าเจ้าไม่กี่ปี ให้เขาเรียกเจ้าโดยตรงดีหรือไม่ เจิ้งชิงฮั่นงงงันไป ขณะคิดจะเอ่ยปากปฏิเสธ ส่งสื่อก็พูดเองเออเอง ต่อ ชิงฮั่น จือเพย เพิ่งจะเข้าทำงานในสำนักราชบัณฑิต ท่านลุงเพยกัวกง ของเจ้า เป็นราชเลขาธิการในสำนักราชบัณฑิต ญาติผู้พี่คนที่สองของเจ้า เหลียนเฉิงก็เพิ่งสอบติด3อันดับแรกของการสอบหน้าพระที่นั่ง เข้าสู่สำนักราชบัณฑิตเหมือนกัน นับเป็นสหายร่วมงานของจือเพย ป้ารู้ว่าลุงและญาติผู้พี่ของเจ้า เอ็นดูเจ้า อยู่ต่อหน้าพวกเขา เจ้าก็อย่าลืมพูดแทนจือเพย สักสองสามคำ สำนักราชบัณฑิตเป็นหน่วยงานอิสระ เป็นสำนักปรึกษา และวางแผนสูงสุดของฮ่องเต้ ไม่เกี่ยวข้องกับหกกรม ฉะนั้นเจิ้งโป๋สุยจึงไม่อาจสอดมือเข้ามายุ่งได้ คนที่มีอิทธิพลต่อความราบรื่น ในการเป็นขุนนางของซ่งจือเพย มีเพียงเหลียนจิน ราชเลขาในสำนักราชบัณฑิต ลุงแท้ๆของเจิ้งชิงฮั่น ซ่งซือช่างรู้ดียิ่ง บนโลกนี้ไหนเลยจะมีเรื่องดี ไร้ต้นสาย เรื่องร้าย ไร้ปลายเหตุ ล้วนมีเหตุมีผลกันทั้งนั้น มิน่าเล่าซ่งซือถึงได้กระตือรือร้น สนิทสนมกับตัวนาง ที่แท้ก็หวังพึ่งบารมี ของสกุลเหลียนนั่นเอง เจิงชิงฮั่นไม่ทันเอ่ยปากซ่งจือเพยก็พูดต่อ ท่านป้าไม่จำเป็นต้องรบกวนชิงฮั่น ใต้เท้าเหลียนเป็นคนเที่ยงตรงที่สุดแล้วขอรับ คำพูดของเขาทั้งไม่อ่อนน้อม ทั้งไม่โอ้อวด แฝงความหมายสองอย่างไว้ นั่นคือซ่งจือเพย คิดอาศัยความสามารถของตัวเองเลื่อนขั้น ไม่พึ่งพาผู้อื่น สองคือ ใต้เท้าเหลียนมีความเที่ยงตรง ต่อให้มีคนช่วยพูด ก็ไม่มีประโยชน์อันใดซ่งซือแซงทำเป็นบ่น เหมือนกับน้องชายที่ตายไปแล้วของข้า ไม่มีผิด ดื้อดึงยอมหัก ไม่ยอมงอ เจิงชิงฮั่นหัวเราะ พี่เพยมีความสามารถ ท่านลุงของข้ามีสายตาแหลมคม ย่อมมองเห็นแน่ซ่งซือได้ยินแล้ว คิ้วที่ขมวดค่อยคลายออก กล่าวอย่างลำพองใจ ใช่สิ ทั่วทั้งเมืองหลวงมีใครไม่รู้ถึงความสามารถของจือเพ่ยบ้าง จากอายุของเขา อย่าว่าแต่เข้าสำนักราชบัณฑิตเลย ตอนสอบขุนนางระดับมณฑลก็อาศัยความสามารถของตนเองทั้งนั้น เจิงชิงฮั่นปลันกระจ่าง มองบุตรชายจากอนุภรรยาที่ยืนอยู่ด้านหลัง เจิงเซิง หลายคนแก่กว่าซ่งจือเพย อย่างเห็นได้ชัด ที่หน้าแดงก็หน้าแดง ที่ก้มหน้างุดก็ก้มหน้างุด คำพูดของซ่งซือย่อมกล่าวเพื่อให้พวกเขาฟัง เทียบตนเองกับผู้อื่น มีแต่โกรธจนอกแตกตาย มีคนที่อายุ15ก็ได้เป็นจิ้นซือ มีคนที่แม้อายุจะ20กระทั่งสอบขุนนางระดับมณฑลก็ยังไม่เคยผ่าน บุตรชายที่เกิดจากอนุภรรยาทั้งหลาย โกรธ จนกัดฟันกรอด รอบแล้ว รอบเล่า แต่จะมีประโยชน์อันใด เพราะความสามารถมีไม่เท่าผู้อื่นเอง ส่งซื่อเย็นยอหลานชายออกหน้าออกตา แฝงการดูถูกบุตรชายที่เกิดจากอนุภรรยาของเจิ้งเซิงไว้ ยังคงเป็นเจิ้งเซิงที่ไม่รู้งาน ใช่ใช่เป็นสกุลซ่งของเจ้าที่มีความสามารถ ส่งซื่อแค่นเสียงเยาะ จือเพยเป็นคนที่ข้าเลี้ยงดูอุ้มชูจนเติบใหญ่ เป็นท่านป้า เพียงในนาม สัมพันธ์กลับแนบชิด ดุจบุตรชายแท้ๆ เขามีอนาคตโดดเด่น ย่อม นำพาพี่น้องให้ก้าวหน้าไปด้วย ในที่สุดเจิงชิงฮั่นก็รู้แล้วว่า ความถือดีของซ่งซื่ออยู่ที่ใดซ่งจือเพยอายุยังน้อย กลับมีผลงานเป็นถึงเพียงนี้ หากให้เวลาอีกสักหน่อย ย่อมได้เป็นขุนนางมีอำนาจแน่ ขอไร้บิดามารดา ซ่งซื่อเป็นผู้ปลูกฝังเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ซ่งซื่อแม้ไม่ใช่มารดา แต่กลับใกล้ชิดยิ่งกว่ามารดา วันหน้าซ่งจือเพยมีอนาคตรุ่งโรจน์แน่นอนว่าเขาต้องไม่มีทางลืมซ่งซื่อ ย้อนกลับไปมองบุตรชายที่เกิดจากอนุภรรยาของเจิ้งเซิง บุญบูล้วนไม่เอาฐาน ไม่มียศขุนนางใดๆ เห็นซ่งจือเพยก็ยังคงต้องยอบกายคารวะ10 คนรวมกันยังสู้จือเพยไม่ได้ ต่อให้ซ่งซื่อไม่อาจให้กำเนิดบุตรได้ แต่มีหลานชายเช่นนี้ ก็นับว่าได้เชิดหน้าชูตา อยู่เหนือกว่าผู้อื่นอีกชั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ